こうだ。うん。
เข็ม2นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
うん。
よかったねเข็ม2 รอดูคืนนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
よかったね。うん。
moderna นะ moderna เข็ม 2
うん。うん。
ขึ้น ก็สรุปแล้วเข็ม2ของ moderna เนี่ย การก็มีอาการไข้ขึ้นนะคะ1วัน เกือบ2วันนั่นแหละแต่ก็นอนแบบ นอนตลอดนี่ก็1วันเลยนะไข้ขึ้น 37.4 นะคะ ประมาณวันนะ1วัน เกือบ2วันนะแต่ คุณสามีเนี่ยก็ไม่มีอาการไข้ขึ้นนะคะแค่ปวดแขนอะไรอย่างเงี้ย มีการรู้สึกแย่นิดหน่อยแต่ก็ สามารถลุกได้ไปทำงานปลูกผักได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่ สภาพของ ร่างกายแต่ละคนด้วยนะคะบางคนก็3วัน5วันนะไข้ขึ้นนะคะ บางคนก็ไม่เป็นไรค่ะโอเคนะคะมารีวิว ฉีดวัคซีน moderna ในญี่ปุ่นนะคะสวัสดีจ้า